ตรงกับพุทธเจ้าแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ค่ะ
อันนี้ก็ จุดหมายหลักคือทำจิตให้สงบแล้วก็สบายเกิดสว่างเกิดมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปไหว้หลวงปู่ สุวรรณคำที่ภูเขาควาย แต่เป็นเกจิดังมากของประเทศเราในยุคปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ให้ธรรมะสองอย่าง หนึ่งให้มีสติสองให้มีปัญญา ถ้ามีสติแล้วมันทำอะไรที่ดีๆได้ทุกอย่าง ถ้าสติไม่ดีแล้วโอกาสจะทำพลาดผิดพลาดมันก็เยอะ
ค่ะ
ถ้ามีสติแล้ว ปัญญามันก็จะเกิดปัญญานี้ปัญญาเกิดเป็นอธิปัญญา
ค่ะ
ปัญญาที่คิดได้เร็วได้มากกว่า IQ หลายร้อยหลายพันเท่าประมาณนี้
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าให้มีสติให้ดี ถ้ามีสติแล้วศีลห้าของเราไม่ต้องรับจากพระสงฆ์ไม่ต้องรับจากกระดาษ ไม่ต้อง ไปว่าตามพระตามอะไรที่วัดเราก็สามารถมีได้
อืม
สติตั้งมั่นมีสมาธิดีแล้วศีลห้าก็เกิดขึ้นมันมีเองมันมีครบเอง
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ศีลแปดถ้าเรามีสติตั้งมั่นแล้วมันก็มีเอง
อืม
ก็มีขึ้นมาโดยสมบูรณ์
ค่ะ
ไม่เหมือนกับงานเทศกาลต่างๆ เวลาแห่ต้นดอกเงินรอบหมู่บ้านบุญผะเหวดบุญอะไร เวลาถวายต้นดอกเงินก็รับศีลห้า ก็สุราเมรัยก็รับอยู่ทุกครั้ง กลับไปบ้านก็ไปดื่มสุราอีกแห่กันร้อนออกมาอีกก็มารับอีก
อืม
อันนี้ไม่ได้ได้ไงเรียกว่าไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
รับแต่คำพูดแต่จิตใจไม่ถึง
ค่ะ
ปฏิบัติไม่ได้มันก็ไม่